จะเกิดอะไรขึ้นถ้าสามารถปลูกเพชรได้ ก็น่าจะเป็นยังไงก็ไปดีกว่า ที่จริงเห็นปกคลิปน่าจะรู้นะว่าปลูกยังไง นั่นแหละครับผมโอเคมาดูซิว่าเราปลูกเพชรเนี่ยเราใช้งานเนี่ยจะใช้ได้จริงไหมมาดีกว่านี่ครับผมไปกันเลย ตอนนี้ครับอยู่ที่หมู่บ้านนะครับผมซึ่งหมู่บ้านเนี่ยเป็นบ้านปกติทั่วๆไปเลยนะฮะที่เกิดกลางทะเล <laughs> ท่ามกลางทะเลนะฮะ โอเค แล้วก็เอ้าใครมาปลูกอย่างนี้อู้ไอ้ <laughs> เอ้ยใครมาปลูกตรงนี้โอ้โห นี่ปลูกเพชรอย่างนี้เหรอแล้วจะเราเพชรไม่ได้เพชรยังไงอ่ะนั่นดิ อันดับแรกต้องไงตอนนี้เอาล่ะต้องตามหาต้นตอว่าต้องหายังไง แสดงว่าเจ้าเพชรพวกนี้น่าจะเติบโตที่ธรรมชาติหรือไม่ก็ถ้าเราตีจะสุ่มมันมั้งเนี่ยถ้าเราตีสุ่มเนี่ยเอ้ยนี่ซีด ได้ก็ได้ซีดปกติแต่ไม่เห็นเพชรเลยอ่ะเอาไหนโอ้น้องแมวโหอยากได้เพชรจังเลยขอเพชรได้ไหมอะที่นั่นก็ปลูกเพชรเหมือนกันโหเอ้ยอะไรเอ้ย อะไรอ่ะเฮ้ย ทำไมมีเพชรอย่างนี้อย่าบอกนะว่าเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย Diamond Pearl เฮ้ยไข่มุกเพชรเหรอ <laughs> เรื่องนี่เหรอไม่นี่เหรอเมล็ดเพชรอ่ะโอ้เสียงเลยโหนี่เหรอเคล็ดลับในการปลูกเพชรเอ้ยโอ้ อ๋อมันเกิดตามธรรมชาติจังซี่โอ้ โหนี่เวลาตอนเช้าแล้วโอเคเอาล่ะเราจะเอาชีวิตรอดในคืนแรกด้วยการใช้เพชรดีกว่ามาเริ่มดีกว่าโอ้มี สวยถ้าปลูกเองน่าจะโตเร็วกว่านี้มั้งไม่แน่ใจอะไร เนี่ยแค่บดปุ๊บเนี่ยแล้วก็ดูว่านั่นไงมี2เม็ดโอ้โหเฮ้ยโอ้โหเยอะมาก แสดงว่ามันเติบโตในพื้นที่วานิลาใช่ไหมเนี่ย ก็แจมดิเฮ้ยเก็บไม่ยังโอ้ยมันเกิดเยอะจังเลยอ่ะเฮ้ย เแต่พึ่งดิเราตัดไม้ก่อนแต่ตัดไม้เพื่อชีวิตรอดในคืนนี้ก่อนนะ ถ้ามันโตแล้วก็เฮ้ยใช้นั่นของใช้ของเรเจอร์ไว้ในฟาร์มไหมน่าสนใจโอเคมาตัดไม้ก่อนตัดไม้ทำไรป่าแต่ไม่แค่ต้นเดียวไม่ไปหรอกมั้งไม่เป็นไรหรอกนะ <laughs> โอเคขอก่อนละกันจึ๊บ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  โอเคโอเคเท่านี้จะพอเดี๋ยวขอการไปอปัชชวคิงโดค่าก่อนนี่ไงมีเฮเบด้วยเฮ้ยเอ้า ตรงนี้ได้ไงกันโอเคเอาละพวกวิลเลเจอร์แกควรจะเก็บเพชรไม่ได้สินนะเอาละได้เวลาแล้ว <laughs> ได้เวลาแล้วอู้ปุ๊บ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 นี่ไง ไงไอ้พวกหน้าโง่ไอ้จมูกยาวเอ้ยจมูกยาวแต่หูไข่วะ <laughs> ขอโทษขอโทษโทษโอ้โหเป็นไง เฮ้ยโอเคต่อไปหาก่อนการโดคือจิตวิญญาณ เขาเรียกว่าการขโมยในหมู่บ้านเป็นสิ่งไม่ดีนะครับแต่ผมขอนิดนึงมันเป็นการตัวรอดนะครับสิ่งที่ดีสำหรับเราไม่ใช่เขาฮะโอเคเรียบร้อย มีเฮเบนี้ก็พออยู่ได้ไปหลายวันเลยเดี๋ยวให้เพชรสามเม็ดแรกเนี่ยเอาไปทำเพชรดีกว่า <laughs> ถ้าเป็นอย่างนี้คืนแรกก็คงแบบน่าจะโกงน่าดูนะครับแบบมีเพชรอย่างเงี้ย โคตรดีโคตรดีขอหน่อยโอ้ยสุดยอดบีบีมา โอเคมาเดี๋ยวทำโต๊ะคราฟทำอะไรกันก่อน แต่นี้ไปมันก็คือที่ของเรา จริงเราในการนำฟาร์มโอ้ก็โตไวเหมือนกันนะเนี่ย What เฮ้ยทำอย่างนี้ไงเดี๋ยว คุณทำอย่างนี้ได้ไงโอ้เพชร10 เม็ดคุณทำอย่างนี้ไม่ได้นะคุณมาตีเพชรของผมนะแต่นี่ฟาร์มตูนะเว้ย ก็รู้แต่แบบขอคลิปก่อนได้ไหมล่ะไม่ <laughs> ใจเย็นก่อนนะผู้บ่าวใจเย็นก่อนผมขอใจเย็นก่อนผมขอแม่ไม่มีทาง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 อะได้เดี๋ยวผมจะยึดไม้บล็อกนี่ไปทำโต๊ะครับนี่มันไส้โอ้ยเอาละ คือโอเคกล่องครับปุ๊บมาก็ทำขนมปังเจปังขนมปังปึ๊บโอเคกินก่อนหิวอ๋อโอเคได้ไปมา4 เม็ดแล้วเดี๋ยวต้องตามหาไปพวกที่อื่นดีกว่าสิไอ้พวกนี่เอ้ยไอ้พวกที่แบบงกคิ้วเอ้ย เอาละทำพี่เอ็กดีกว่าฮึบ ไม่รู้ว่ามันจะเก็บได้ยังเนี่ยอันไหนสุกโตเต็มที่นะนี่เหรอฮึบโอ้ โตเต็มที่เหรอโอ้โห โตเต็มที่ยังเลย โอเค โอ้29 เม็ดโอเคเอาละขอบคุณมากนะทุกอย่าง <laughs> ลาก่อนนี่โอเคครับเราจะลองมาสร้างบ้านในคืนแรกเลยครับผมว่าเราจะเอาชีวิตรอดที่นี่ไงดีตอนนี้เดี๋ยวท่านหาเหมืองก่อนเดี๋ยวจะขุดหินสักหน่อย นี่ปออ้าว <laughs> เจอเหมืองลึกลับเข้าจังหวะนี้ เฮ้ยถ้าเรามีเพชรเยอะขนาดนี้แล้วก็โอ้สบายแบบว้าว มองไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลยฮัลโหล อ๋อหมื่นโอ้ยโอ้โหโหโหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนไม่สินวลยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ยกระโดดแล้วโอ้โห ขอถ่านสักก้อนได้ไหมโอ้มีเหล็กด้วยแต่ไม่มีถ่านเฮ้ย โอเคเขาจะขึ้นได้อยู่ ขอเหล็กก่อนละกันคือโอ้โหนี่ไงคือแรกมีเพชรยังสบายเลยถ้าคุณผู้ชมแบบได้เพชรตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยคุณผู้ชมทำอะไรครับผมเนี่ยเอาเป็นผมนะผมทำชุด full diamond แล้วก็แบบโอ้ชุดเพชรอย่างเงี้ยโอ้สุดยอดโคตรฟินอ่ะแบบเอาเวลาไปทำสร้างบ้านเงี้ยคุ้มกว่าเยอะแบบไม่ต้องมานั่งหาเพชรตั้งแต่เริ่มเกมเงี้ย นะครับโอ้โหโคตรจะฟินฟินสบาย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  โอเคโอ้อย่างเงี้ยเพชรหนึ่งอ๋อสวย บ้านสบายดี นี่ไม้เลยฮะเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนึง โอ้ โหแต่มันเนี่ยก็ดีเนี่ยเติบโตตามธรรมชาติ <laughs> เป็นเมล็ดตามธรรมชาติดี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 ตอนนี้ก็เราจะกลางคืนแล้วเราต้องผ่านเอาชีวิตรอดให้ได้เลยคืนแรกของเรานะ <laughs> แต่การเอาชีวิตรอดการตัดไม้ เดี๋ยวต้องทำเหล็กเดี๋ยวโอเคเอาให้แม่น้ำก่อนแม่น้ำต้องการแม่น้ำนี่หว่าไม่งั้นเราปลูกไม่ได้โถนั่นไงที่ของเราตรงนั้นแหละ นั่นอะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ยมันต้องลาวาโอเคมาสร้างบ้านใกล้แม่น้ำมาปลูกก่อนดีกว่าฮึบไหนขอปลูกแบบเบิ่มๆเลยนะ25 เมตรตึงๆโอ้โห ถ้าปลูกขนาดนี้แล้วก็นะทำชุด full diamond ได้เลยเนี่ยปุ๊บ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  โอ้ดูนี่สิดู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 ปุ๊บปุ๊บ อีกแค่1 2 3 4ฮึบปั๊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 บ <laughs> เฮ้ยดูไปมามันก็สวยเหมือนกันเนี่ยโอเคมาตัดไม้ดีกว่าสร้างบ้านนึงเพื่อกระถิ่นหนึ่งเพื่อเรามีชีวิตรอดในคืนต่อไปได้ โอ้ไม้ใหญ่นี่ว่ะเฮ้ย มันตัดยากรู้ไหม ตัดเท่าที่ตัดได้กัน มันตัดยากต้นเนี้ย เอ้ยไม่ใช่ ลองพยายามหน่อยพยายามหน่อยฮึบ ออกไป นี่แหละหมดแล้วนี่แหละ ไฮรู้สึกดีนี่นะช่วงแรกคืนแรกที่เรามีเพชรเนี่ยแม่มันทั้งรวดเร็วและสบายหมดเลยโอ้ยฟินฟิน แบบไม่ต้องมานั่งเสกเลยแค่หาแบบอะไรก็เจอเอ้ยเอาละบ้านของเราริมแม่น้ำตึงๆโอเคบ้านโครงสร้างมานี้ก่อนเดี๋ยวตัดไม้ต่อแต่ตอนนี้โอ้เริ่มโตเนี่ยโหสุดยอดเลย ไหนขอตบหน่อยโอ้โห อันนี้นะโตใช้ได้อะนี่ตัวนี้นี่นี่ก็ได้อะนี่ก็นี่ได้อะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเอาไม่ได้โถเอ้ยสีฟีโอ้43ก้อน <laughs> ไหนสิทำชุด full diamond เป็นไงบ้าง ไหนหน่อยปึ๊บปึ๊บ โอเคชุด full diamond เรียบร้อยโอ้ปึ๊บ สิ่งที่ได้คือดาบสุดของเราดาบของเรา เฮ้ยปึ๊บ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 โอ้ปึ๊บโอ้โหเรียบร้อย <laughs> full diamond ต้นเกมเอาล่ะเริ่มเย็นแล้วทีนะตอนนี้เดี๋ยวคิดว่าก็คงไปโดเตียงจากชาวบ้านมาเพื่อเป็นเตียงนั่นแหละนะไม่มีเตียงนะก็ต้องโดไปก่อนนะการโดมันไม่ใช่สิ่งที่ดีนะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่ว่า <laughs> มันจำเป็น <laughs> มันจำเป็นจริงๆขอร้องแต่จะไปข้ามไม่ดี โอเคอ้อมก็ได้สิ อ้อมก็ได้เอาก็ได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ้อมไปเอาเตียง <laughs> ขอต้นชาวบ้านสับคนหนึ่งที่ที่ไม่ได้นอนนะ ปึ๊บมีเปล่า <laughs> มีเรือเปล่านะ <laughs> เตียงก็เตียงเขาโอเค เอาล่ะค่ำคืนใกล้เข้ามาแล้วแต่ เอาไปว่านะคือบางทีเราก็หาฐานไม่เจอไงมันจำเป็นมันจำเป็นนะคือแรกมันก็ต้องมีอะไรอย่างงี้บ้างนะ <laughs> ขอหน่อยขอหน่อย มันจำเป็นมันจำเป็นมันจำเป็น <laughs> มันจำเป็นจริงๆเอาได้ไฟสองมันแล้ว โอเคปักที่นาที่หนึ่งแล้วก็ปักบ้านเราที่หนึ่ง แม่สว่างเหรอ เหรอ โอเคมีเตียงแล้ววางเตียงไปแต่นี่ไม่มีไม้พอเลย โอเคบ้านเราสว่างขึ้นไปหน่อยทำไมเราไม่ทำชาโคเนี่ย นั่นดิไม่ได้ขุดหินเลย บ้าจริงๆเชียว <laughs> ขุดแต่เหล็กมาแต่ไม่ขุดหินมาบ้าเลย เอาละครับคืนแรกของเราก็กำลังจะผ่านไม่ได้ด้วยดี นะครับมั้งนะคืนนี้ ถ้าเราไม่ผิดพลาดถ้าสร้างบ้านเสร็จมีเพชรเสร็จเรียบร้อยโห ยิ่งกว่าฟินๆนะแบบฟินมากๆ เอาละโอ้ก็ยังมืดอยู่ดีเนี่ย ยังไม่มีหินคนเลยอ่ะหินไหนดี เอาขุดเอานี่ดีกว่านี่ดีกว่านี่เนี่ย ขุดไปตรงเนี้ยเป็นแบบว่าเป็น เป็นแบบว่าอะไรนะเป็นใต้ดินใต้ดินใต้ดินทึบโอเค เป็น underground ของเรานี่แน่ ถ้าขุดจะทางก็ดีนะ <laughs> ไม่ต้องทำไม่ต้องเผา โอ้ต้องเผาจริงเนี่ยอ๋อไม่ได้จริงเดียว โอเคเนี่ยต้นเกมขุดอะไรง่ายชิวๆได้มาแป๊บๆก็โอ้โห17ก้อนแล้ว เตาเผา โอเคเตาเผาไปแล้วก็เผามาซะหน่อย เดี๋ยวอันนี้มันเหลือหนึ่ง ฮึบ เอาสัก4อันเอามา เอาถ่านมาให้ดี4ก้อนตึงๆไม่หิวข้าวแล้วโหแม่ใช่เป็นคืนแรกที่สบายจริงเลยเนี่ย ทิวทัศน์ดวงจันทร์แล้วแบบมีแร่เพชรโอ้โห ยิ่งกับมหาเศรษฐีโอ้โหถ้ามีอย่างงี้เลยคือแบบโคตรโคตรจะดีเลย แต่อย่ามีเพชรมากไปก็ไม่ค่อยดีอะไรเนี่ยแบบ <laughs> เอามาเยอะแยะฮะ มีแค่ชุด full diamond แล้วว่า enchant อะไรก็ดีเลยแต่แบบ มันที่ก็เยอะไป <laughs> เยอะไปมากเลย ฐานอีก2ก้อนนี่เลยครับ ปักไปเลยปึ๊บปึ๊บส่วนบ้านเราก็นะครับเป็นระบบopen air นะครับคือเปิดแบบ <laughs> คือเปิดแบบเปิดกว้างนะครับเป็นระบบเปิดกว้างนะครับ ไม่ต้องกลัวน้อง creeper กันนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับเพราะเขาไม่ยุ่งกับเรานะครับเพราะเขาเป็นคนดีนะฮะ โอเคแล้วนี่ <laughs> จะเรียกว่าบ้านเนี่ยเรียกว่าแบบเป็นอะไรสักอย่าง ตึ๊บโอเค ตึ๊บตึ๊บ <laughs> ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บโอเคอีกที่หนึ่ง ขอเรียกว่าบ้านอย่าเรียกว่าบ้านเนี่ย <laughs> อย่าเรียกว่าบ้าน อย่าเรียกว่าบ้านเนี่ยมันเรียกว่าสิ่งเล็กที่เรียกว่ากระท่อมที่อยู่นะครับ ฮึบอึ๊บ เนี่ยไอเดียบ้านเราแล้วของเราเรียบร้อยเหลือก็ปักไฟนะตรงนี้เลย นี่ปักแค่2ที่ก็สว่างไสวทั่วหมู่บ้านเราโห เรียบร้อยช่วงนี้คือแรกของเรา โอ้โห ยังแจ่มอะครับนี่ไงมีนี่ระดับ100 ล้านเนี่ยดูดิไหมมีแบบว่าไงอะฟาร์มที่ส่วนตัวโห มองอะไรมองไม่เคยหน้าคนหล่อ แต่ก็คือแบบโอ้โหผลิตครับผลิตตรงนี้ปุ๊บ ปุ๊บ ตัวอย่างต่อแล้วแล้วโหธุรกิจสุดยอดเลยเนี่ยฮะเดี๋ยว นี่ไงลองสอบไหมเพชรนะลองไหม โอ้โหโหโห โอ้เป็นคนคุ้มค่าเลยเอ้ยชอบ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  เรียบร้อยครับผมสำหรับบ้าน เอาชีวิตคือเรื่องของเราด้วยเพชรนะครับโอ้โหโคตรจะโกงแต่อันเนี้ยผู้เฝ้าเพชร ฮึบตีหน่อยตีแล้วหันการตีแล้วก็หันกลับเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี ฮึบเป็นไงโหก็เท่เป็นไงเรียบร้อยครับผมสำหรับบ้าน เอา <laughs> ชีวิตแค่เพชรนะผมเป็นไงรู้เปล่าบ้านแบบไม่ใช่บ้านอ่ะแล้วก็แบบเป็นสวนเพชรก็ไม่ใช่สวนเพชรอ่ะ <laughs> ทำไม่ได้คนเราอ่ะโอ้ย